สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล เป็นช่องที่แนะนำเหรียญ นะครับเหรียญที่มีราคาเกินหน้าเหรียญเหรียญขายได้และช่องรับซื้อ นะครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่อง แนะนำเหรียญคลิปนี้ มีเหรียญที่ มีแล้ว สามารถขายได้ นะครับเป็นเหรียญพศหายาก นะครับทำไมถึงว่าเป็นเหรียญพศหายากเหรียญพศที่ว่านี้เป็นเหรียญที่มีจำนวนการผลิตน้อย แต่ราคายังไม่แพง นะครับ หายากแต่ราคาไม่แพง ก่อนที่จะไปพบกับข้อมูลเหรียญ ก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา ตลอดไป นะครับ ก็ไปพบกับข้อมูลเหรียญนะครับ สภาพผ่านการใช้ นะครับ ปีพ.ศ. 2534 นะครับ ช่องสมาคม ชาแนล ก็มี 3 เหรียญ สำหรับปีพ.ศ. 2534 นะครับ ปีพ.ศ. 2534 เหรียญปีพ.ศ. 2534 ช่อง ที่รับซื้อ นะครับก็หลายช่อง นะครับแต่ขออนุญาตเอ่ยถึง3ช่อง ซึ่ง3ช่องที่จะเอ่ยถึงนี้ ช่องสมาคม ชาแนล ก็เป็น ลูกค้า ซึ่งช่องสมาคม ชาแนล เคยขายให้ทั้ง3ช่อง เป็นประจำ นะครับราคาก็ไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพงนะครับเหรียญละ บางช่องนะครับก็ซื้อเหรียญละ30 บาท บางช่องก็ซื้อ เหรียญละ25 บาท บางช่องก็ซื้อเหรียญละ20 บาท นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่สภาพเหรียญ นะครับตามสภาพเหรียญการซื้อขายก็ขึ้นอยู่กับคน2คนเจ้าของเหรียญและเจ้าของช่อง ผู้ประกาศรับซื้อ นะครับ ส่วน เจ้าของเหรียญนะครับ ถ้าไม่พอใจในราคา ก็ไม่ขายก็ไม่เป็นไร นะครับก็ส่งรูปไปให้เขาดู นะครับเขาจะประเมินราคาให้ นะครับถ้าถูกใจในราคา นะครับ ขอที่อยู่เขาเขาก็จะให้ที่อยู่มานะครับก็ ต้องโอนต้องส่งเหรียญไป ให้เขาดูว่ามันจะเป็นตามที่เขาดูใน รูปที่ เจ้าของเหรียญส่งไปหรือไม่อย่างไร นะครับถ้า จะขายเหรียญปีพ.ศ. 2534 ส่งเหรียญอย่างอื่นไปอันนี้ เขาก็ไม่รับซื้อนะครับเขาก็ไม่รับซื้อ เนื่องจากว่า เขาไม่ได้ตกลงซื้อเหรียญอย่างอื่น นะครับเหรียญปีพ.ศ. 2534 เขามีความนิยม เมื่อมันเป็นเหรียญที่ ผลิตน้อย นะครับเขาก็ซื้อไปเก็บสะสมบ้างซื้อไป ขายต่อบ้างนะครับก็เป็นเรื่องของ ธรรมดาของพ่อค้า นะครับ ก็ฝากนะครับใครมี นะครับเก็บสะสมอยากขาย นะครับ ก็ ไปค้นหาดูช่องที่เขาประกาศรับซื้อ ตามที่ ช่องสมาคมชาแนลแนะนำไปนะครับ ก็มีช่องณสลานลมคอยชาแนล นะครับตั้งอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเหรียญปีพ.ศ.นี้ ก็รับซื้อ แล้วก็ช่อง ป้านาฏคนใจดี นะครับป้านาฏคนใจดีอยู่ที่ปทุมธานี นะครับเหรียญปีพ.ศ.นี้ก็รับซื้อ ช่องปอปาศึกษาแบงค์ เขาก็รับซื้อ นะครับอยู่ที่ เพชรบูรณ์หรือเพชรบุรีนี่แหละนะครับถ้าจำไม่ผิดก็อาจจะเป็นเพชรบูรณ์ นะครับ ผมก็จำไม่ได้นะครับก็หลายช่องเหลือเกินที่ผมได้ แบ่งปันเหรียญไปนะครับ ไม่ใช่เหรียญจะขายได้ทุกเหรียญนะครับถ้าคนซื้อเขาไม่นิยม นะครับเหรียญที่เขาซื้อไปแล้วเขาขายไม่ได้ เขาก็ไม่ซื้อนะครับ แน่นอนที่สุดเขาต้องขายได้กำไรแต่กำไรก็ไม่เยอะหรอกครับท่านอย่าเข้าใจผิดเลยว่า จะมีกำไรเยอะ นะครับบางคนก็คอมเมนต์เข้ามาที่ผมเนี่ยทำคลิปแนะนำเหรียญรับซื้อ ช่องรับซื้อเหรียญนี่แหละ นะครับเขาหาว่าผมเป็น พวกกันนะครับผมไม่ได้เป็นพวกกับช่องไหน นะครับ เพียงแต่ว่าช่องของผมนี่ทำคลิปแนะนำเหรียญ นะครับผมแนะนำเหรียญ ที่ขายได้ช่องที่รับซื้อผมก็เคยขายไปเป็นประจำ นะครับผมก็ จะแนะนำไปเรื่อยๆนะครับแต่ผมรับรองว่าผมจะไม่ทำผิดกฎ นะครับอย่างเช่น ราคานะครับ ราคาเนี่ยเราจะบอก ราคาเกินที่ทางช่องเขาซื้อไม่ได้ นะครับ ตามสภาพ นะครับ สูงตามสภาพ ทั้งนี้และทั้งนั้นก็แล้วแต่คนซื้อคนขายจะตกลงกัน ก่อนที่จะมีการซื้อขายกัน ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ